สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบเจอกับคุณครูผึ้งอีกแล้วนะลูกวันนี้นะคะใบงานที่คุณครูจะให้หนูทำเนี่ย เป็นใบงานเรื่องคำศัพท์นะคะ วันนี้ ถ้าทำถูกหมดได้5คะแนนเนาะมาดูกันเลยใบงานคำศัพท์ คือใบไหน ก็คือใบนี้นี่เองนะคะ มันจะมีชื่อว่าใบงานเรื่องการเขียนคำศัพท์เนาะ คำชี้แจงอ่านก่อน ให้เขียนคำจากคำอ่านที่เขาเนี่ยกำหนดให้ถูกต้องเลย มาดูข้อที่1กัน ข้อที่1อ่านว่าอะไรคะ สอโองอสงสออานอสารเขาให้คำอ่านมาแล้วลูกก็จะต้องมาเขียนเป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องใช่ไหม เขียนเป็น ดูนะ สอโองอ สง ต่อด้วย สอ อา นอหนูเราจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอะไรละ เป็นคำที่ถูกต้องเปลี่ยนเป็น รอเรือนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่2ดูข้อที่2ต่ออีกตัวอย่างหนึ่ง อ่านว่าอะไรคำนี้พออากอภาค รอเอียนอเรียน ภาคเรียนใช่ไหมคะ ภาคเรียนพอพานหนูจะต้องเปลี่ยนเป็นพอสำเภาต่อไปสระอาเหมือนเดิมกอไก่ตัวนี้กอไก่เปลี่ยนเป็นตัวอะไรละ กอไก่เปลี่ยนเป็นคอ ควาย คำว่าเรียนเหมือนเดิมไหมเรียนเหมือนเดิมนะลูกรอ เอีย นอ เรียน คุณครูแถมให้อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ข้อที่3อ่านว่าอะไรออะอะทออิทิบออายอบายอธิบายเขียนอย่างไร อะตัดสระอะออกไปลูกเวลาเราเขียน นะคะ ทิทิทอทหารเปลี่ยนเป็นทอธงเติมสระอิเหมือนเดิมบายเขียนเหมือนเดิมไหมบายบออายอบายเหมือนเดิมเลย ส่วนที่เหลือข้อที่4ถึงข้อ10เดี๋ยวคุณครูให้หนูฝึกเขียนกันเองก่อนนะแต่คุณครูจะอ่านให้หนูฟังนะลูกคำที่4กอะกะตออะนอตันยออูยูกะตันยูลองเขียนมาสิข้อที่5สอเอนอเสนไม้โทเส้นชอไอชัยเส้นชัย ข้อที่6รออางอรางวออะนอวันรางวันนะคะข้อที่7ทออทอ รออะระหอโอดอหดทอระหด ข้อที่8พออูมอภูมิจอไอใจภูมิใจ ข้อที่ 9 ตออะตะ หอลออาดอลาด ตลาด และข้อสุดท้าย มออิดอมิต ตอรออะตะ พออาบอภาพ มิตรภาพ ลองไปฝึกทำดูนะคะ เด็กๆ